สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวลองดีท้าไอ้ต้าวแสดงอภินิหารสุดท้ายเห็นผลทันตาขนหัวลุกคาโต๊ะทำงานเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดขนลุกเมื่อสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปสุดหลอนซึ่งเป็นคลิปขณะเดินเข้ามาภายในออฟฟิศจู่ๆเครื่องคิดเลขที่ตั้งอยู่บนโต๊ะของเธอก็ทำงานขึ้นมาเองโดยฟิดกระดาษขึ้นมาและหยุดเห็นแล้วขนหัวลุกเลยทีเดียวโดยผู้โพสต์ระบุว่าไอ้ต้าวแสดงอภินิหารแล้วฟิดกระดาษใหญ่เลยดีใจอดีไม่เหงาแล้วมีเพื่อนแล้วซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าเธอได้พูดขึ้นมาอย่างท้าทายว่าเล่นอีกสิไม่เล่นอะแล้วจู่ๆเครื่องคิดเลขก็ฟิดกระดาษขึ้นมาอีกครั้งและอีกครั้งจนเธอตกใจพูดอีกว่าไม่เล่นแล้วพอเหอะบ่ายโมงแล้วถึงเวลานอนเด็กต้องพักผ่อนนะแล้วค่อยๆซูมภาพไปที่ตุ๊กตากุมารน้อยที่วางอยู่บนเครื่องคิดเลขดังกล่าวจากนั้นเครื่องคิดเลขก็หยุดเล่นไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ